สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ไก่แจ้บ้านบังลิกก็รีวิวเด็กๆยามเช้าๆนะครับผม แหม ต้อนรับอรุณนะครับ ดูสีนี้นะฮะ <laughs> สีลายข้าวตอกนะครับผม นี่หนุ่มเลยนะฮะ หนุ่มๆสาวๆนะครับผม ก็รีวิวกันนะว่า แหม สีนี้นี่นะครับ ก็เขาเรียกว่าสีกะดำนะ ถ้าสมัยใหม่ <laughs> สมัยใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็จะเรียกสีกะดำนะครับ แต่ว่าถ้าโบราณโบราณนะครับ ก็เขาจะเรียกว่าสีลายข้าวตอกนะฮะ คนเฒ่าคนแก่นี้ไม่รู้หรอกกะดำคืออะไร <laughs> นะครับผม นี่นะครับ สีลายข้าวตอกหรือสีกะดำก็ได้อะนะจ๊ะ ก็คือเม็ดสีนะครับ ก็จะพรรณนานะครับ อัตลักษณ์ของสีนะครับคร่าวๆนะจ๊ะ ก็จะเป็นเม็ดสีนะครับ ในหนึ่งใบขนนะ จะมีอยู่2 layer 2 เฉดนะครับ สองสีนะครับ เนี่ย ระบบสีก็สวยนะครับผม นี่นะครับ นี่เพศเมียนะฮะ เพศเมียนะครับ นี่ สีขาสั้นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่นะครับ เราก็ต้องเน้นขาสั้นนะครับ ส่วนขากลางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนละเกรดกันไปนะจ๊ะ นี่นะครับ เพศผู้นี่ขาสั้นนะครับ ฟอร์ม โอเคนะครับผม ไก่แจ้บ้านบังลิกรีวิวเท่านี้นะจ๊ะ Let's go, see you next time, bye.